Hyundai H1 ติดตั้งหลอดไฟ LED ตัวท็อปนะครับ H7 160 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟ H7 นะครับ ภายใต้แบรนด์ Dancer นะฮะ ตัวนี้เป็น LED ตัวท็อปนะฮะ แสงสีขาว 6,000 Kelvin Color ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ติดตั้งกับเราอย่างที่บอกครับ เราตั้งไฟให้ฟรีแถมหลอดไฟหรี่1คู่นะฮะ นี่ฮะ ตั้งไฟด้วยเครื่องนะครับ ใช้เครื่องจับเลยนะครับ แล้วก็แถมหลอดไฟหรี่ LED ตัวท็อปเหมือนกันนะครับ รับประกัน 2 ปีนะครับสำหรับตัวนี้ทดสอบค่าลำแสงสูงต่ำรวมถึงซ้ายขวาและจุดรวมแสงความเข้มแสง test ให้หมดเลยนะครับ มาดูฮะนี่ฮะเราจะเห็นช่างนะครับ ตั้งฉากให้แล้วนะฮะแสงสีขาวไปแบบนี้เลยนะฮะถูกต้องนะครับ ตัวนี้ใส่ยากหน่อยนะครับ เพราะต้องมีตัวเหล็กล็อกหลอดด้านหลังด้วยนะครับ ต้องถอดไฟออกมาใส่นะฮะจึงจะได้แบบนี้ถ้าไม่ถอดไฟมาใส่นะฮะลำแสงจะไม่พุ่งแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จะไม่เป็นเส้นตรงแบบนี้ฮะเวลาขับไปก็จะสูงบ้างต่ำบ้างฮะมันไม่มีตัวล็อกหลอดนะครับใครที่ทำกับเราเราดูแลให้ฟรีฮะโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ